โอ้โหนี่คือว่านงาช้างลายที่น้าเล็กชำด้วยใบฮะนะ นี่ เห็นกลมๆนี่คือใบของเขานะครับ ก็เป็นลิ้นมังกรชนิด ใบกลมนะ นี่ เห็นไหม เขาไม่เหี่ยวตายนะไม่เน่าแสดงว่า รากเดินแล้วนะนี่ฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ยามเช้าน้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กอีก ชนิดหนึ่งนะก็คือ ว่านงาช้างลายนะ ก็เป็นไม้มงคลที่สื่อถึง ความมีบารมีนะ นะมีตำแหน่งมีบารมีน่าเกรงขามนะ ว่านงาช้างนะ ก็เป็นลิ้นมังกรชนิดใบกลมนะลิ้นมังกรก็จะมีทั้งใบแบนและใบกลม อันนี้เป็น ใบกลม แล้วก็น้าเล็กชำใบไว้นะก็ใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะ ก็ที่มาที่ไปก็คือว่า ต้นของเขามันเน่านะ เพราะนั้นเราต้องจัดการตัดใบทิ้งนะตัด เอาแยกใบออก ใบไหนที่เน่าเราก็ต้องทิ้งไป ใบไหนที่ไม่เน่า เราก็ตากให้แห้งก่อนให้ แผลเขาแห้งก่อนเราถึงเอามาชำนะ อันนี้น้าเล็กชำรวมกันเห็นไหมฮะชำรวมกันเป็นสิบเลยฮะเนี่ยเกือบสิบเลยมั้งเนี่ย เนี่ย ใส่รวมไปกระถางเดียวกัน ก็สามารถที่จะเอาไปตั้งโชว์ได้นะใครที่มีกระถางสวยๆนะก็สามารถที่จะเอาไปตั้งโชว์ได้เลย รอให้เขาสมบูรณ์นี่เขายังไม่สมบูรณ์ยังเหี่ยวอยู่นะเพราะว่า รากเขายังไม่เดินนะ ยังเดินไม่เยอะว่างั้นเถอะเนี่ยรากอาจจะติดแล้วแต่ว่า ยังเดินไม่เยอะยังไม่ พอที่จะเลี้ยง ใบของเขาให้สวยได้ หรือว่า เราจะแยกออกนะไปใส่กระถางละสามต้นสามต้นก็ได้ นะแล้วแต่หรือว่าจะแยกเป็นต้นเดี่ยวก็ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าที่น้าเล็กชำไว้ แยกอีกต่างหาก นี่ฮะ เนี่ย ใบสั้นใบยาวก็สามารถที่จะชำได้หมดแหละ นะ ตัดเป็นท่อนชำก็ได้เขาจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่เนี่ย เนี่ยเป็นหน่อของไม่รู้ว่าหน่อของตัวนี้หรือว่าหน่อของต้นนี้ นะแตกหน่อขึ้นมาแล้ว เนี่ยได้สามหน่อเลยนะ หนึ่งสองสาม ก็จะ ต้นละหน่อก็ได้นะ เนี่ยเพราะว่า ปลายมัน ชี้เข้าหากันด้านนี้นะ เราก็สามารถที่จะแยกหน่อไปปลูกได้นะ อ่าส่วนต้นนี้ โอ้โหต้นนี้ หน่อเดียวฮะหน่อเดียว แต่ให้ผลผลิตเพียบเลย <laughs> ดูฮะนี่ ได้สี่หน่อโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ ใบเดียวได้สี่หน่อแต่ว่าสมบูรณ์มากๆเลย เพราะอะไรเพราะมันอยู่ใกล้โคนฮะอ่ะเดี๋ยวน้าเล็กจะให้ดูนะ เนี่ยมันอย่างนี้ นี่ เราแยกใบแล้วเราก็ เอาไปชำ นี่เห็นไหม แตกรากแล้ว อันนี้น้าเล็กถอนมาให้ดูเฉยๆนะว่า ขบวนการของเขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะแตกรากแล้วก็เนี่ยแตกหน่อใหม่เห็นไหมฮะหน่อใหม่ขาวๆอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูชี้ให้ดูเนี่ยนี่นี่นี่ เนี่ยหน่อใหม่พร้อมที่จะเกิดมาเป็นแบบนี้นะ เมื่อได้หน่อใหม่แบบนี้ เราก็สามารถที่จะแยกเอาไปปลูกได้เลยนะ เอาไปใส่กระถางใหม่ แล้วก็บำรุงได้ มันจะทำอะไรที่มันน่ารักน่ารักนะเดี๋ยวน้าเล็กพาไปดู นี่น้าเล็กก็ จัดการแยกมาแล้วนะ เนี่ยแยก ใส่กระถางเดี่ยวเลยไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยนะ มันก็จะสวยงามนะก็จะ เป็นแผงเหมือนแต่ว่ามันจะเริ่มจากแผงเล็กๆก่อนนะ แต่ก็จะมีหน่อเดียวเนี่ยขึ้นมาหน่อเดียว นะยังยังไม่ได้ แตกเหมือนอันอื่น ดูว่าแปลกๆเหมือนกันตัวนี้แล้วก็ดูคอยดูว่าเขาจะ แตกยังไง นี่แหละฮะ การขยายพันธุ์ โดยวิธีการชำใบของไม้มงคลของเราที่ชื่อว่า ว่านงาช้างลายนะหรือว่าลิ้นมังกรใบกลม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ